สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวกรกฎนะคะ เป็นผู้ที่เกิดช่วง 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมนะคะ ชาวกรกฎเดี๋ยวคลิปนี้เราดูกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างและไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวกรกฎเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวกรกฎ10ใบค่ะ10ใบแล้วนะคะ มาดูกันเลย ชาวกรกฎนะคะ 2 อาทิตย์นี้นะ เป็นช่วงที่ คุณอยู่ในช่วงที่มั่นคงนะในเรื่องของงานนะคะ งานคุณค่อนข้างที่จะอยู่ ในรูปในรอยนะ ไม่ได้หวือหวาอะไรเป็นพิเศษนะคะ คุณอยู่ในตำแหน่งที่ มั่นคง ไม่ต้องกังวลในเรื่องของงานนะคะ ว่าจะทำไม่ได้หรืออะไรไม่ได้นะคะ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ มั่นคงแล้วก็ คือไม่อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงอย่างนี้ดีกว่านะคะ ค่อนข้างเป็นงานที่มั่นคง แล้วก็สำเร็จนะคะ อยู่ในฐานะที่คุณเป็นผู้นำอ่ะ คือไม่ว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้นำที่แท้จริง เช่นตำแหน่งคุณไม่ได้เป็นตำแหน่งหัวหน้าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ลักษณะงานที่คุณรับผิดชอบอ่ะ เหมือนคุณจะต้องเป็น ทีมที่ทุกคนจะเกรงใจแล้วให้ความนับถือหรือต้องถามก่อน เพื่อให้คุณตัดสินใจว่าทำแบบนี้ดีไหมนะคะ คือเขาจะยกให้คุณเป็นเหมือนหัวหน้าโดยไกลๆอ่ะ คือถ้าคุณเป็นหัวหน้าอยู่แล้วมันก็คือชัดเจนใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนกับตำแหน่งคุณเท่ากันอ่ะ แต่เพื่อนก็จะต้องมาถามความเห็นคุณทุกครั้งก่อนที่จะ ทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะก็คือไม่ได้เสียหายอะไรเนาะบุตรบริวารถือว่าดีช่วงนี้นะคะบุตรเองก็ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเป็นช่วงที่เขาสนใจศึกษาหาความรู้หาข้อมูลนะคะแล้วก็สามารถทำอะไรเองได้โดยที่คุณไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะเขาดูแลตัวเองได้เขารับผิดชอบตัวเองได้บริวารก็เหมือนกันนะคะถ้าใครมีลูกน้องเนี่ย2 อาทิตย์นี้เป็นช่วงที่เขาดูแล จัดการปัญหา จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าบริวารของคุณเองเขาก็สนใจหาข้อมูลศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จแล้วหาข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็โอกาสที่จะสำเร็จมันก็สูงนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะ2 อาทิตย์นี้บริวารดีนะคะหัวหน้างาน อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยพอใจก็ได้นะคะ2 อาทิตย์นี้คุณอาจจะไม่พอใจหัวหน้าหรืออาจจะไม่พอใจลูกค้าก็ได้นะคะในทางกลับกัน ลูกค้าเองอาจจะไม่พอใจคุณหรือหัวหน้าอาจจะไม่ค่อยพอใจคุณก็ได้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ2 อาทิตย์นี้เนี่ย ถ้าทำอะไรที่รู้สึกว่าจะขัดใจหัวหน้าหรือลูกค้าจะไม่พอใจให้คุณพยายามหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลื่อนได้ในการที่จะไม่ปะทะหรือจะไม่ไปพบหรือไม่อะไรเนี่ยนะคะเลื่อนได้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงเลื่อนได้ให้เลื่อนนะคะจังหวะนี้จะดีกว่าเนาะ ส่วน เรื่องของการสื่อสารกับ หัวหน้าก็ดีหรือกับลูกค้าก็ดีในช่วง2 อาทิตย์นี้ คุณระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดหนึ่งเพราะว่าคุณเป็นคนใจร้อนนะคะจะค่อนข้างวู่วามแล้วพูดตรง2 อาทิตย์นี้คุณจะเป็นคนพูดตรง จนบางครั้งคนที่เขาได้ฟังอ่ะเขาไม่พอใจนะคะซึ่งถ้า2คนนั้นเป็นหัวหน้าหรือเป็นลูกค้าคุณเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าพอเขาไม่พอใจแล้วผลเสียหรือความไม่ดีหรือความเครียดอะไรมันอาจจะเกิดตามมาก็ได้นะคะให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนปัญหาของคุณเนี่ย ช่วง2 อาทิตย์นี้มันเหมือนคุณไม่อยากใช้เงินน่ะแต่มันมี ความอยากซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาเนาะบางคนอาจจะอยากไปปาร์ตี้กับเพื่อนไปกินเหล้าบางคนอาจจะอยากช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเงินก็อยากเก็บ ของก็อยากได้นะมันจะเป็นช่วงภาวะอึดอัดแบบนี้นะคะหรือบางคนแบบ เงินไม่ได้เก็บ แล้วก็ไปซื้อของแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่ช่วง2อาทิตย์นี้จะมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นของมันต้องมีอ่ะมันจะเกิดขึ้นในใจคุณเพราะนั้นมีสตินิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บเงินคุณก็ต้องลดกิเลสตัณหาลดความอยากได้อยากมีความ ของมันต้องจะมีเนี่ยอะไรเนี่ยพวกนี้ลดลงไปนะคะมันก็จะช่วยได้เนาะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะคนมีคู่เนี่ยคู่ของคุณก็ ช่วงนี้จะตั้งใจทำมาหากินเยอะหน่อยนะคะแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างหาเงินนะคะอาจจะไม่ค่อยได้หวานแหววสักเท่าไหร่นักเนาะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะส่วนชาวโสดเนี่ยเหมือนคุณมีความสุขกับการหาเงินน่ะคุณมีความสุขกับการได้นับเงินนับทองอย่างเงี้ยนะมันก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นักนะคะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เป็นประมาณนี้อารมณ์ไม่ได้โอ้โหอยากมีคนรักหรืออยากมีแฟนอะไรขนาดนั้นนะ2อาทิตย์นี้ก็จะเป็นช่วง หาเงินไปก่อนนะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพเนี่ย ระวังเรื่องของ ช่องท้องนิดนึงนะคะถ้าใครมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับ เรื่องของตั้งแต่หลอดลมเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่องปากมาจนถึงท้องเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อน กระเพาะอักเสบง่ายนะคะโรคกระเพาะเป็นแผล ลำไส้ไม่ทำงานอาหารย่อยยากนะคะท้องผูกท้องเสียง่ายอะไรพวกนี้นะคะให้ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของ อาหารการกินนะคะเพราะว่า โอกาสที่โรคจะกำเริบเนี่ยมีสูงในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะถ้าเกิดว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นโรคพวกนี้นะคะให้หลีกเลี่ยงสาเหตุที่มันจะเกิดหรือป้องกันเอาไว้ก่อนมันจะดีกว่านะคะมันจะได้ไม่เกิดขึ้นเราจะได้ไม่ต้องทรมานหรือไม่ต้องไปหาหมอให้มันเปลืองอยู่เปลืองยาเนาะ ส่วนเรื่องอื่นนะคะระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดนึง2อาทิตย์นี้คุณค่อนข้างจะใจร้อนนะคะตัดสินใจเร็วผลีผลามวู่วามง่ายนะคะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วก็เรื่องของการสื่อสารเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะคือระมัดระวังเรื่องของการพูดจาคุณจะเป็นคนพูดจาตรงพูดจาขวานผ่าซากนะคะแล้วก็ พูดแบบ ไม่ทันยั้งคิดนะด้วยความที่ใจเร็วใจร้อนใช่ไหมคะมันจะพูดโพล่งออกไปเลยแบบพอคิดอะไรปุ๊บ คุณก็พูดตรงๆออกไปเลยอย่างเงี้ยนะบางทีเนี่ยมันไปทำร้ายจิตใจคนฟังหรือคนที่เขาได้ยินนะคะมันจะทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือไม่พอใจได้โดยเฉพาะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษกับคนที่เป็นหัวหน้าหรือกับคนที่เป็นลูกค้าเรานะคะอย่าไป ใช้อารมณ์กับเขาหรืออย่าไปพูดจาตรงเกินไป จนเขา รับไม่ได้หรือเขาไม่พอใจเนาะมันจะไม่เป็นผลดีกับเรานะคะ ต่อมานะคะ เรื่องอื่นๆใช่ไหมมีอะไรอีกที่อยากเตือนหรือว่าแนะนำก็หมดแล้วเนาะจริงๆก็เตือนไป2เรื่องแล้วนะคะก็คือเรื่องของอารมณ์เนาะอันนี้ต้องระวังเยอะหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างสัมพันธ์กันหลายใบมากนะคะเรื่องของการพูดจาที่จะทำให้หัวหน้าหรือลูกค้าไม่พอใจเนี่ยจังหวะเนี้ย มันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็2อาทิตย์นี้เนี่ยมันเหมือนช่วงเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้อง ตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ จะต้องใช้ความเด็ดขาดมันอาจจะมีทางอยู่2ทางที่คุณจะต้องเลือกหรือตัดสินใจเนี่ยแล้ว มันยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ว่าคุณต้องเด็ดขาดที่จะตัดสินใจมันให้ได้ภายใน2อาทิตย์นี้มันจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะว่าจะเอายังไงจะซ้ายจะขวา แต่เหมือน คุณต้อง เปิดตาเปิดใจ เปิด ดูแล้วชั่งน้ำหนักเหตุผล ให้ดีนะคะว่าการจะตัดสินใจไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย อะไรมันดีกว่ากันต้องชั่งน้ำหนักเลยข้อดีข้อเสียของแต่ละฝั่งนะคะแล้วคุณก็ค่อยตัดสินใจให้มันเด็ดขาดอย่าลำเอียงคือ2อาทิตย์นี้คุณจะมีความลำเอียงด้วย ในส่วนลึกๆของตัวเองนะคะจะมีความลำเอียงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตัดสินใจอะไรเนี่ยอย่าใช้ความลำเอียงให้ใช้ความยุติธรรมและความตรงความเด็ดขาดความ อย่าใช้ความพอใจ คือบางครั้งความตรงหรือความเด็ดขาดมันอาจจะไม่พอใจคุณใช่ไหมไม่ถูกใจคุณแต่มันคือความยุติธรรมและมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องคุณก็ต้องตัดสินใจ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างถ้าลูกเป็นโจรแล้วคุณเป็นตำรวจ ถามว่าคุณจะไปจับลูกเนี่ยที่เป็นโจรมันถูกใจคุณไหมมันไม่ถูกใจแต่มันถูกต้อง เพราะลูกเป็นโจรคุณเป็นตำรวจคุณต้องทำหน้าที่ตำรวจถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นหน้าที่พ่อมันไม่ถูกใจหรอก ไม่มีใครอยากจับลูกเข้าคุกหรอกถูกไหมคะแต่ว่าด้วยหน้าที่ตำรวจและความถูกต้องที่ต้องทำมันต้องทำมันต้องทำนะคุณต้องเป็นลักษณะนั้นนะคุณจะต้องมีการตัดสินใจอะไรที่ใช้ความถูกต้องใช้ความเด็ดขาดใช้ความ ยุติธรรมในการที่จะตัดสินใจแต่อาจจะไม่พอใจคุณ นะคะแต่อาจจะต้องตัดสินใจตรงนั้นก็จะมีอยู่อีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องได้ทำในช่วง2อาทิตย์นี้นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะคะ ส่วนมากแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะการเงินก็ถือว่ามีใช้มีจ่ายจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะไม่ได้มาจากโชคลาภอะไรตรงนั้นนะคะ ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะจะได้ชมคลิปกันทุกๆ2อาทิตย์นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ที่มีให้นะคะผู้อ่านก็ดีใจแล้วก็ชื่นใจทุกครั้งที่เห็นเนาะ แล้วก็จะบอกนิดนึงว่า Line ID นะคะตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะถ้าใครอยากทักมาคุยกันก็ได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้สามารถแก้ไขให้ใช้งานได้ปกติแล้วนะคะแล้วก็ กดปุ่ม Super Thanks ก็ใช้งานได้แล้วนะคะก็คือถ้าใครอยากจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านก็ยินดีมากๆนะคะแล้วขอให้ชาวกรกฎทุกท่านนะคะพบกับความสุขความเจริญนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานนะคะมีโชคมีลาภสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ